หวยอลเวง สามสิบ ล้านนะครับวันนี้ได้ข้อสรุปหลังจากศาลอุทธรณ์ภาค เจ็ด พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นยกฟ้องหมวดจรูญนะครับในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรครับส่วนทางครูปรีชาเองก็ยังลั่นเหมือนเดิม
ความจริงก็คือความจริงอ่ะเออ
ประโยคนี้แหละประโยคเด็ดเลยนะฮะแล้วก็เตรียมที่จะยื่นฟ้องศาลฎีกาต่อด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ติดตามรายงานเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ค่ะ
ความจริงคือความจริง ขอบคุณนะครับ รักทุกคน
ผมก็ยังเชื่อใจศาลท่านอยู่ดี ท่านจะต้องให้ความยุติธรรมกับผมครับ
หนึ่งในคดีที่ได้รับความสนใจตลอดเกือบสามปีที่ผ่านมาคงหนีไม่พ้นคดีหวยอลเวง สามสิบ ล้านบาทระหว่างนายปรีชาใคร่ครวญกับร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือลุงจรูญที่ถูกฟ้องในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรกรณีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสิบหมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก ซึ่งครูปรีชาอ้างว่าเป็นเจ้าของโดยซื้อจากแม่ค้าในตลาดเรสซิตี้อำเภอเมืองกาญจนบุรีแต่ทำหล่นหาย ขณะเดียวกันร้อยตำรวจโทจรูญได้นำลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าวไปรับเงินจำนวน สามสิบ ล้านบาทแล้ว ครูปรีชามีแม่ค้าลอตเตอรี่คือเจ๊บ้าบินเจ๊พัดและเจ๊เกียวเป็นพยานว่าซื้อลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าวและมีนายแผนเป็นพยานอ้างว่าเห็นลุงจรูญก้มเก็บลอตเตอรี่ที่พื้น ในศาลชั้นต้นคู่ความทั้งสองต่างก็งัดพยานหลักฐานเด็ดมาต่อสู้กัน กระทั่ง สี่ มิถุนายนปี หกสอง ศาลจังหวัดกาญจนบุรีมีคำพิพากษายกฟ้องลุงจรูญโดยให้เหตุผลว่าลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าวไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทก์โจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหายและไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยศาลจึงพิพากษายกฟ้อง ทันทีที่ศาลชั้นต้นยกฟ้องลุงจรูญก็เดินหน้าถอนอายัดเงินในบัญชี ยี่สิบสี่ ล้านบาทออกมาใช้ แต่ทางด้านครูปรีชายังมั่นใจความจริงก็คือความจริงซึ่งเป็นวลีเด็ดติดปากพูดออกอากาศทุกครั้งลั่นไม่ยอมแพ้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด โดยครั้งแรกศาลนัดอ่านคำพิพากษา ยี่สิบห้า มิถุนายนปี หกสาม แต่ทว่าเอกสารมีปัญหาจึงเลื่อนออกไปเป็น ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีหน้าก่อนเลื่อนมาอ่านคำพิพากษาเร็วขึ้นในเช้าวันนี้ โดยศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นคือยกฟ้องลุงจรูญเนื่องจากพิเคราะห์แล้วเห็นว่าโจทก์คือครูปรีชาไม่ใช่ผู้เสียหายจึงไม่มีอำนาจฟ้องจึงเห็นด้วยกับศาลชั้นต้นอีกทั้งพยานหลักฐานที่โจทยื่นมาไม่ตรงกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าลุงจรูญมีความผิด ครูปรีชาเปิดใจหลังฟังคำพิพากษาว่าแม้วันนี้ศาลอุทธรณ์จะยกฟ้องแต่ตนคิดว่าคดียังไม่สิ้นสุดเตรียมใช้สิทธิตามกฎหมายยื่นฟ้องศาลฎีกาต่อ
คดีตอนนี้นะครับก็อยู่ในศาลอุทธรณ์อยู่นะครับตัดสินอยู่เราก็ต้องอย่างที่ทนายได้แจ้งให้ทราบว่าเราก็ต้องดูประเด็นที่จะขออนุญาตศาลในการฎีกาต่อไปครับ
แล้วถ้าผลผลอุทธรณ์ออกมาแบบนี้จะมีผลต่อวิชาชีพครูหรือเปล่าคะ
ยังครับคดียังไม่สิ้นสุดครับ
ถ้าฎีกาไม่รับก็ก็ก็คดีก็จะยุติถึงที่สุดเลยครับผมถ้าฎีกาไม่รับนะครับ
แต่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าฎีกาจะรับหรือเปล่า
ใช่ครับผมก็เอออย่าเรียกว่ารอลุ้นดีกว่า เราเรียกว่าเราใช้สิทธิ์ตามตามตามสิทธิ์ที่เรามีก่อนทางนั้นตรงนี้ก็อยู่ที่ศาลครับอยู่ที่ศาลฎีกาว่าท่านจะเอ่อวินิจฉัยยังไง ว่าจะรับฎีกาของทางด้านโจทก์หรือเปล่านะครับ
ทางด้านลุงจรูญครอบครัวและทนายคู่ใจเดินยิ้มอย่างสบายใจออกจากศาลพร้อมบอกเตรียมเอาคืนฟ้องเรียกค่าเสียหายและข้อหาเบิกความเท็จกับครูปรีชาและพวกที่เป็นพยานในคดีนี้เพราะที่ผ่านมาหมดไปเยอะ ด้านทนายสิทธาลั่นเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ
ก็ก็คงต้องมีนะต้องมี คือตอนนี้ศาลแก คืนความ เป็นธรรมให้ผมมาแล้วนะ ต่อไปก็น่ามันก็ต้องเป็น เรื่องของผมบ้างแล้วตอนนี้ที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมตามที่ศาลเขาให้มา คืนจากคนที่เขา ปั้นเรื่องปั้นราวโกหกมามาโกหกศาลนะเพื่อที่จะลงโทษผมให้ได้
เล็งใครไว้บ้างครับ
แต่ อะไรครับ
เล็งใครไว้บ้าง
ทั้งหมด
เน้นในเรื่องของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ คลิปเสียงเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกาปี หกสิบ นะครับ จนมาถึงต้นเดือนตุลาเนี่ยท่านเอามาพิจารณาพิพากษาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบสสัญญาณโทรศัพท์ว่าครูปรีชาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็คลิปเสียงในวันที่ สามสิบเอ็ด ที่อ้างว่าไปตลาดเลซิตี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือยังไงนะครับ ในคลิปเสียงเนี่ยก็ระบุชัดเจนนะครับว่าออกจากทางที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็ไปที่ไปรับลูกมีคลิปเสียงเป็นระยะเวลาตลอดทาง แล้วก็มีเบสสัญญาณเนี่ยนะครับ ในช่วงทุกระยะเวลาของการเดินทาง
คดีนี้ยืดเยื้อมานานร่วมสามปีท้ายที่สุดทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ก็พิพากษาตรงกันคือยกฟ้องขณะนี้เงินรางวัล สามสิบ ล้านบาทจึงตกเป็นของลุงจรูญโดยชอบธรรม ทีมข่าวศูนย์ข่าวภาคกลางและภาคตะวันออกสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
จาก